อยากไปเที่ยวจังเลย ช่วงนี้ไม่ได้ออกเลยฝนตก ไปไหนดีว่าวันนี้ อยากไปเที่ยวจังเลย โอ้ยหลับลึกเกินวันนี้ไปไหนดีวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอาว่างไหมว่างไหมเดี๋ยวไปหาคิวเราเล่นกันพอดีว่าแฟนหลับแฟนหลับแฟนหลับ โอเคโอเคโอเครอหน้าโครงการนะได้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 ไหนๆก็ไหนๆละลองหาเรื่องไงวะหาเรื่องหนีแฟนหนึ่งวัน จะเป็นยังไง
2,000 years later.
เพื่อนเรารออยู่หน้าโครงการแล้ว <laughs> จะพากูไปไหนอีกวันนี้มึงรู้แล้วกูหนีแฟนนั่นเนี่ย วันนี้เราทำคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์หนีแฟนออกมา
ใช่เหรอ
แฟนเพิ่งหลับหนีออกมาเลย
แล้วตื่นมา
ตื่นมาไม่รู้เดี๋ยวก็โทรมาตามไงอ่ะไป วันนี้เราไป แงนมอธัญบุรีหน่อยแล้วกัน มันไปไหนของมันเนี่ย เอาอยู่นี่ไอ้เชี่ยหากูรู้ว่ามึงอยู่ในนี้ นึกว่าอยู่ในนี้ ไอ้เหี้ยเบอร์หมดละเบอร์ทั้งแก๊ง โอ้ยเสียงมันไล่จริง โอ้ย ก็มีข่าวดีจะบอกว่าขาย XMAX ได้แล้วนะครับ จะเรียกว่าข่าวดีหรือข่าวร้ายดีวะ <laughs> ไม่มีรถใช้เลยจะซื้อข้าวก็เลยเอารถคันนี้ไปซื้อ เฮียอะไรแม่ในสัตว์ โอ้โห คุยโหดเกิน สำนักไหนเนี่ย โอ้ซิกแซกซิกแซกสงสัยเขารีบทำออเดอร์ โอ้โหสุดยอด รถเยอะมากตอนนี้5 โมงแล้ว คนงานกำลังเลิกเลย เงี้ยเงี้ย พวกเราจะแปลงร่างเป็นเด็กแว้นอัปเกรด ผมยังไม่พาทุกคนมาเดินฟิวเจอร์พาร์คเลย วันไหนดีว่าเดี๋ยววันไหนทำคลิปมาดีกว่าหลังจากวันนี้แกล้งแฟนเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการตามใจแฟนหนึ่งวันไง รถติดสัตว์ กูเห็นรถติดแล้วท้อเกลียดการมา5 โมงมากเลยเนี่ยพอมา5 โมงแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย ป้อมนั้นน่ากลัวมากเลย ป้อมนี้มันน่ากลัวมากเลย ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะกูขอแอบตรงนี้กัน ไม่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  แอบตรงนี้ละกัน ไปแดงเร็วดีวะ ไปแล้วจ้า เฮ้ยถึงแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนกูขับมาไกลมาก โอ้ที่นี่เองเหรอ มอธัญบุรี แถวปทุมธานีนี่มอมันเยอะจริงๆเลยมหาลัยโคตรเยอะเลยแถวนี้ มอก็ไม่ได้ปิดนะ มาเล่นสนามกีฬาอะไรได้ หรือว่าเขาเปิดตลอดเราก็ไม่รู้ พอหาที่จอด กูเหนื่อยละ เฮ้ เดี๋ยว ชิบหายละ
นี่คือผลของการออกไม่บอกนะครับ ออกไม่บอกแนนนะครับ แนนคงแบบน่าจะโมโหอยู่แน่เลย เมื่อกี้ก็โทรมาตอน 7 17:50 แล้วก็ 51 ผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวลองโทรกลับไปดิ เปิดลำโพงก่อน ไม่รับเว้ย นั่น <laughs> อ้าวปั่นประสาทต่อโทรอีก
คุณ
ไม่รับว่ะ
ผมว่าคุณโดนแล้วคุณไป
คลิปนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับอย่าไปหาทำนะครับไม่
ไม่ได้กลับไปบ้านนะ
ตาย
แฟน
อีกรอบอีกรอบ ฮัลโหล ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ
อยู่ไหน
มาขี่รถเล่น
ที่ไหน
มาขี่แถวมอ
แล้วทำไมไม่บอก
อ๋อก็เห็นเธอหลับอยู่อะเลยไม่อยากปลุก ตอนแรกก็จะส่ง
เอาปลูกแค่นี้ไม่
เอ้ยอะไรนะสัญญาณไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
กลับตอนไหน จะกลับตอนไหน
เดี๋ยวสักพักนึงกลับแล้วสักพักนึงกลับแล้ว
เร็วๆอย่าให้มันมืดนะ
มันก็มืดแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวกลับนะ
ไม่เกิน5 นาที
ใครจะกลับทันวะ
อะไรเอ้าอยู่บอกว่าอยู่แถวมอไม่ใช่เหรอ
ไม่มออื่นมออื่น
มอไหน
มอธัญบุรี
โอ้ยทำไมไปไกลจัง
เอาเพื่อนมันพามา เขาไม่ผิด
แล้วทำไมไม่ แชท
ก็เพิ่งถึงไงเมื่อกี้จะไอ้นี่แล้วจะทักไปแล้ว
โทรไปตั้งแต่ไหนหรอ แล้วทำไมไม่ทัก
ก็เพิ่งถึง
แล้วทำไมไม่บอกก่อนออกล่ะทิ้งแชทไว้บอกก็ได้
ลืม อะไรนะสัญญาณไม่ดีเลย กูยังดับกดดับเลยแม่งดับไปก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องว่าจะเป็นยังไง
เราดูท่านั่งเขา <laughs> อ๋อส่งเพื่อน <laughs> โอ้ท่าขึ้น <laughs> นะป่ะ มืดเร็วชิบหายเลยแป๊บๆก็ทุ่มแล้ว ใกล้ถึงแล้วทุกคน ผมกำลังนึกๆอยู่จะง้อยังไงดีแต่ผมได้ยินแนวบอกว่าอยากกินยำแซลมอนไงเฮ้ยสงสัยต้องเอายำแซลมอนไปง้อแล้วแหละ แล้วก็บอกว่าโอ้ยเขาถ่ายคลิปนะเธอคิดมากเลย เอายำแซลมอนถุงหนึ่งครับหมดแล้วครับ หมดแล้วกูต้องไปซื้อร้านอื่นละ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มีร้านหนึ่ง ที่ได้แล้วในที่สุด โอเคกลับห้องก่อนแป๊บ ยิ้มอย่างนี้หมายความว่าอะไร เปล่าไม่ได้ไปไหน เขาแค่ไปถ่ายคลิป เขาลืมบอกเขามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ว้าวโอ้โหโคตรเหี้ยเลย โอ้ ยำแซลมอน
ปกปิดความผิด
ปกปิดความผิด
ไปเก็บเลย
หายกัน
ห้ามไปอีก
ทำไมง่ายจังอ่ะ
ง่วง
ง่วง <laughs> เพิ่งตื่นเหรอ ได้ยินเขามาเหรอ
ก็ เออ
ประมาณนี้สำหรับการแกล้งในครั้งนี้โดยปกติแล้วผมไม่ค่อยหนีแนนออกไปเท่าไหร่นะครับไม่ดูไหนเหรอไม่ดูไหนเหรอเราดูไปหมดแล้ว
ดูไปหมดแล้ว
<laughs> ดูไปหมดแล้วตอนที่ผมโทรไปคราวนั้นนะครับก็โดนใส่ยับเลยนะครับกลับบ้านมาก็เงาด้วยนี่ยำแซลมอน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับบาย